การ์ตูน มายคราฟ ตอน เมื่อนูบต้องการฆ่าทุกคน อ่ะสวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับผม นูบเองนะ เดี๋ยววันนี้นูบ จะมาทำร้ายทุกคนนะ เพราะว่า มีคนดูถูกนูบว่าบ้านนูบมันกาก แน่ บ้านดินก็ไม่ได้ใช่ว่าไม่ดีนะ
เอาเดี๋ยวมาไหน
แต่นูจะไปแกล้งโปรก่อนเลย
เอาเหมือนที่มันนี้มาเนาะ มันจับไปหนูได้ฟาดตาย
โอ้บ้านโปรนี่ เราต้องทำท็อตไว้ด้วย โอเค เดี๋ยวเราจะ ต้องหาบล็อกอะไรนะลืมแล้ว อ๋อทรายนั่นเอง เดี๋ยวนูขอหาแป๊บหนึ่ง โอเค นูเจอละทราย ขุดไปลึกๆเลย ทอดไปด้วย เดี๋ยวนูจะเอาส่วนนี้แหละ เป็น เป็นยังไง เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะ อ่า ลาวานะ เอาทอดผิด โอเค เราก็จะ ลาวาเลยฮะ โอเค นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะ เรียกว่ายังไง ให้เต็มนี่เลยก็ได้นะ โอเค สงสัยมันมองไม่ทันหรอกนะ ถึงแม้โปรเนี่ยมันเป็น professional ก็จริง เดี๋ยวนุขอเก็บของอะไรก่อนนะ แล้วก็ <laughs> บอกเลย ตายกันแน่ ฮ่าฮ่า เดี๋ยวหนู ขอเอาบล็อกของมันมาก่อน โอเค ขึ้นไม่ได้วะ หรือว่ามันจะให้นอนเรา ไม่ใช่ ฝนตกอีก โอเค เดี๋ยวเราดูกัน บนบ้านนี่แหละครับ บ้านมันซ่อมให้มันด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า นะ เดี๋ยวเรารอดูเลย ฮ่าฮ่า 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 โอเคนะ ตอนนี้โปรก็ได้มาถึงบ้านละ โห ได้เพชรมาสองก้อนเลย เออ ว้า เดี๋ยวครับ เดี๋ยวก็ทุกคน <laughs> ทุกคนผมทำเวทเดี๋ยว แป๊บนึงนะคะ ต้องขอโทษด้วย ลืมกดอันนั้น โอเค เอาจริงจริงจริงโอ้บ้า อ่าโอเคครับ ตอนนี้โปรก็ได้เดินทางมาถึงบ้านละ พอดีโปรอะ ยังไงอะ ขุดเพชรมาได้นะ อ้าว บล็อกมาเนี่ย เออ ช่างมันนะ แล้วว่า อะไรเนี่ย โอ้ มันยิบใจอ้า เออ ไม่ ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวเราดูด้วยบ้านมันดีกว่า ว่ามัน ถูกโดนไหม โอ้ย ตกตกตก ฮ่า ฮ่าฮ่า ลงไปเก็บของได้ปะเนี่ย ของหายไปหมดแล้วมั้งของมันอะ ฮ่าฮ่า ลาก่อนนะ ฮ่าฮ่า อ่ะ ให้ด้วย โชคดี เพราะเจอแฮกเกอร์ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาจัดการแฮกเกอร์ต่อ คิดว่าแฮกเกอร์บ้านผมมันไก่หรือไงวะ รู้อยากรู้ใช่ไหม ได้ เราจะ วาง ที เอ็น ที หมดเลย ที เอ็น ที นี่คือระเบิดทำลายล้างแรง นะ ต่อไปให้ผมทำแบบอย่างไรก็คอมเมนต์มาได้ แฮกเกอร์จะทำอะไรกับฉันไว้ คิดว่าฉันไก่เหรอ ฉันว่าบ้านฉันไก่เหรอ สงสัยบ้านนายจะไม่มีของแล้วแหละแฮกเกอร์
ไม่ต้องเอาแสง
เอา อ่า เดี๋ยวเราจะ
เมื่อหลวงน้องอยู่ไว้นะไม่ถึงงานก็หาเลยว่า
I can't It's big banana. Bedrock เดี๋ยวเรารอดูผลงานกันเลยครับทุกคน โอ้ สวัสดีครับ ผมแฮกเกอร์ เอ๊ะ ระเบิดอะไรวะ ว้าว
บอกอยู่แล้ว
กูไปแล้ว เดี๋ยว
ระวังสั่งกระดอก
ไอ้เหี้ย
กินนักกินเล็กอยู่
เออ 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 โอ้ย เราหลับไปแล้ว อ้อ นี่ไงศพมัน ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า สร้างบ้านให้มันละกันละกันนะ มากันนี่แหละ เดี๋ยวเราทำเองละกันนะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคครับ ต่อไปก็เป็นรายของพระเจ้า อืม รู้สึกว่าพระเจ้าจะไม่อยู่ อย่างนี้เรา จะต้อง รู้ละ เราจะเอากล่องมาวางไว้เป็นของ เราจะวางบล็อกทองไว้ แล้วก็ไปเหยียบแถบนั่น แล้วเราก็ จะรู้กันเอง ฮ่าฮ่า บอกเลย มันแน่นอน โอเค โอเค พระเจ้ามาอยู่ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวออกมาบล็อกนึงก่อน <laughs> นี่ วินทีที่ทำลายระเบิดร้ายแรง เราจะเขียนป้ายให้พระเราจะเขียนป้ายให้พระเจ้า อืม ป้ายไม่เจอ พอก่อน สำหรับ พระเจ้า จาก คนกาก โอเคแค่นี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราชมดูผลงานเลย ฮ่า รอดูได้ เอ้ย พระเจ้าไว้เล่นนอกมาแล้ว เอ้ย อะไรวะนะ อะไรเนี่ย สำหรับพระเจ้า ดูสิอะไร ว้าว ว้า อ้าใครทำ ยายรู้นะ เออ หลับไปเลยนะ อ้าว นี่ไง ผลงานที่โชว์ออกมา โอ้โห บ้านพระเจ้า โคตรสวยเลย แต่กลับดัน เออ ทุบให้ก็ได้อะ จะได้สวย อืม ถูกดีแล้วกันนะ บ้านที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือ เออ บ้านของแฮกเกอร์นะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เป็นเพียงแสดงการ แสดงแบบยังไงอะ แบบเป็นแค่การแสดง แสดงความบันเทิงนะคะ โอเค โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปแจ้งเตือนของเรานะครับ บ๊ายบาย